บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนขานรับภาครัฐ คลายล็อกดาวน์ ยกระดับมาตรการแผนแม่บท เซ็นทรัลสะอาดมั่นใจ จับจ่ายไหว้กินเที่ยว จบครบที่เดียว ต้อนรับเทศกาลตรุษจีนปีฉลูทอง และเทศกาลวันวาเลนไทน์ที่กำลังจะมาถึง กับแคมเปญ The Great Chinese New Year 2020 The Land of Luck เพื่อเป็นการร่วมเฉลิมฉลองและส่งความสุขให้กับคนไทยที่มาใช้บริการที่ศูนย์การค้าทั้ง 33 สาขาทั่วประเทศ
เราพยายามทำ big campaign นะฮะในการที่จะ support การปลดล็อกของรัฐบาลเนี่ยให้เศรษฐกิจขับเคลื่อนขึ้นนะครับโดยร่วมกับพันธมิตรทั้งหลายกับกลุ่ม CRC นะฮะอันที่2ก็คือการ ร่วมกับพันธมิตรทางธุรกิจของเรา Ecosystem ของเราในการที่จะช่วยให้พวก การท่องเที่ยวนะฮะหรือว่า SME ต่างๆเนี่ยสามารถดำเนินการไปได้เรามีพื้นที่ถึง 40,000 ตารางเมตรนะฮะในการที่ให้ SME เนี่ยหรือว่า สินค้า OTOP ของแต่ละจังหวัดนี่มาขายของนะฮะฟรีเลยนะฮะอันนี้คือส่งที่เราสนับสนุนนะฮะประเด็นสุดท้ายคือเรื่องเกี่ยวกับมาตรการเซ็นทรัลสะอาดมั่นใจนะฮะเซ็นทรัลยกการ์ดสูงทั่วประเทศเพราะเราเป็นผู้นำในการที่จะเริ่มการทำเรื่องของสุขอนามัยในเรื่องของความปลอดภัยในการใช้ชีวิตในศูนย์การค้าตรงนี้ก็ขอให้มั่นใจนะฮะว่า3มาตรการนี้จะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยสามารถที่จะกลับมาจับจ่ายใช้สอยนะในศูนย์การค้าได้อย่างปลอดภัยนะครับ